ตัวที่หก คนนี้น่าจะแบบว่าเอ็ดตัวที่ห้าเขาอยู่ข้างหน้านี่ตัวที่หก
สี่
เลข63 เออแก้บนอันนี้เบ้าตัวที่หกแล้ว
ได้ยินเสียงแจ้วแจ้วเนาะใครเอ่ยพูดเลขเมื่อกี้นี่
เฮ้ยตัวน้อยๆครับนี่
ตัวน้อยๆนี่เนาะ บอกตัวไหนเนาะลูกเมื่อกี้นี่
บอกเลขอะไร
ออกเลขอะไรลูก
บอกยายบอกยายแล้ว
เลขอะไรอุ้น
อุ่นจะได้ฟ้า
เดี๋ยวบอกยายก่อนเมื่อกี้
จะไปไหว้พระ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเขาบอกอยู่เนาะ
97
97ป่ะ
ค่ะ 79เหรอ
9779เขาพูดเองป่ะค่ะคุณแม่
จ้าเขาไปชี้อะไรแต่ตรงไหนไม่รู้พูดเอง
โอ้เคยบอกถูกไหมคะนี่
มีคนบอกถูกครั้งเดียวอ่ะ
บอก ชื่อน้องอะไรเนาะนี่เนาะ
น้องไออุ่นครับ
น้องไออุ่น
หวยออกอะไรนะ
อ๋ออะไรลูก
หวยออกอะไร
หวัดดียายก่อนหวัดดียายก่อนเร็ว
เมื่อกี้ยายอยู่ทางนู้นน่ะฝั่งนู้นน่ะ
หวัดดียายก่อน
ได้ยินเสียงชัดเจนเลย
เอาวิ่งตามไปตามไปแล้วเครื่องสระด้วยเลยนะ
ไม่หยุดเราไม่หยุดนิ่งเราวิ่งตลอด
บอกเป็น บอกเขาบอกเป็น97ใช่ไหมคะ
เขาเมื่อกี้เขาพูดว่า97เลย
9779น้องไออุ่นกี่ขวบแล้วคะ
อันนี้2 ขวบ 5 เดือน
2 ขวบ 5 เดือน นี่ น้องน่ารักมากนะคะ
หวัดดียายก่อนหวัดดี
วิ่งอย่างเดียว
สวัสดียายก่อนลูกสวัสดีค่ะ
จ้ายาย ที่จ้ายายก่อนเร็ว
สวย
ไปแล้ว ก็เหมือนผู้สาว <laughs> เพราะเขาอยากตีค้องหรือเปล่า อยากเล่นนะคะอยากเล่นมากกว่านะคะ FC น้องไออุ่นเหนื่อยไหมลูก
จ้ายายได้ยังจ้ายายได้ยังนู้นทางนู้นจ้ายาย จ้ายาย
ตกยายยายยาย
<laughs> มาจากที่ไหนกันเนาะค่ะคุณลุง
เอามาจากสุรินทร์ครับผม
สุรินทร์
ครับ
สุรินทร์อำเภออะไรคะ
อำเภอเมืองนะครับ
อ๋อเมือง
ครับผม
อ๋อ หนูก็สุรินทร์เหมือนกันนั่นแหละ
ไปใครเอ่ย
สังขะ
อ๋อสังขะ
จ้า
ก็อยู่แถวๆตรงนั้นแหละ ครับ
อำเภอเมือง
ครับ
แต่สังขะอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับ
นี่แหละอันนี้บัวเชษอำเภอบัวเชษ
ครับ
มาบ่อยไหมคะนี่คุณลุง
ก็มา สองสามครั้ง มา
2-3 ครั้ง
เราก็มาบ่อยอยู่
ออกมาไหว้หลวงปู่ใช่ไหมคะ
ครับมาไหว้
มาขอพร
แล้วก็มาขอพรครับ
ขอโชคขอลาภด้วยไหมคะ
ครับขอโชคขอลาภด้วย
ได้ไหมคะ
ก็ได้บ้างนะครับ
ขอหลวงปู่ได้จากอะไรเนาะค่ะ
ก็อย่าง
ธูปหรือว่าฝัน
ถ้าขี้เถ้าที่ผักที่จุดนั่นน่ะ
ค่ะ
ถ้าเราเอาไปใส่น้ำ ถ้าเป็นไข้เจ็บอะไรก็หาย
อืมโอ
อธิษฐาน เมื่อเราปวดท้องหรือปวดหัวอะไรเนี่ยไข้ไม่สบาย
้
อธิษฐานแล้วก็กิน หายเลยครับหายพริบตาเลย
ค่ะ ใส่ในน้ำ
ครับเนี่ยน้ำนี่ก็เอาไปเนี่ย
ให้มันตกตะกอน บ่
นี่ก็มาเอา
น้ำอะไรคะเนี่ยน้ำโอ้
น้ำที่เท่านั่นแหละครับนี่
น้ำแสดงว่าเอาน้ำในโอ่งใช่ไหมคะ
ไม่
ฮะ
น้ำในโอ่งก็ได้น้ำตัวเองก็ได้
น้ำที่ไฟก่อไฟ เป็นที่เท่า
อืม
คือ อันนี้แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่คน
จ้ะแล้วแต่ความเชื่อ
แต่ผมเชื่อตั้งแต่ ปู่ย่าตายายนะ
จ้ะ
สมัยปู่ย่าตาทวดเคยทวดอ่ะ
อืม
ถ้าเราไม่สบายก็ใส่อย่างเงี้ย
อืม
ยาบ้านนอกเรา
จ้ะ
ครับ
อันนี้คือยาบ้านนอกแล้วเนาะ
ครับ
ใส่น้ำแล้วก็ใส่เขาเรียกกสิณไฟขี้เถ้าเนาะ
ครับ
อันนี้ก็คือถ้าพูดไปแล้วก็คือกสิณไฟของหลวงปู่สวง
ครับ
ถ้าภาษาบ้านๆเราก็จะเรียกเป็นขี้เถ้า
ตึกเพชร ตึกเพชร
ตึกแพจ้ะตึกแพยังไม่ได้เรียกตึกกระเพก
ครับ
อืมค่ะน้องก็สนเนาะ น้องไม่ได้อยู่นิ่งนะคะ FC ค่ะวันนี้ก็เอาไปกินเวลาปวดหัวเป็นไข้ก็เอาไปกินเนาะค่ะ
ครับแล้วหายพริบตาเลย
ก็จะหาย เออนี่คือยา
ผมมา
สมัยโบราณ
เอาไปบ่อย
เอาไปบ่อยใช่ไหมคะ มาแบบย่ำไหนก็เอาไปย่ำนั่น
ครับ
อ๋อ ค่ะ อันนี้ก็คือพูดคุยสอบถามนะคะจาก ความเชื่อนะคะท่านผู้ชมเนาะความเชื่อของแต่ละคนเนาะ อันนี้ก็คือ เชื่อไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็ให้คนอื่นมาเชื่อตามเราก็ไม่ได้นะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะก็ แล้วแต่ ท่านใดจะเชื่อไม่เชื่อนะคะแต่ว่าคุณพี่คุณลุงนี่แหละก็เชื่อนะคะ เอาไปกินแล้วก็หายนะคะปวดหัวปวดท้องเป็นไข้อะไรประมาณนี้นะคะ FC เนาะ ค่ะเมื่อกี้น้องก็ตะโกนบอกนะคะแอดมินได้ยินเสียงตะโกนบอกอย่างดังเลยเนาะ ยืนอยู่ต้นจบกนะคะก็ตะโกนบอกนะคะน้องไออุ่นเด้อนะคะ FC เนาะ อาจจะเป็นน้องมีเซนส์ก็ได้เนาะ ค่ะน้องมีเซนส์เนาะเดี๋ยวไปดูน้องก่อนแป๊บนึงนะคะน้องซนน้องไม่อยู่นิ่งนะคะ โอ้น้องยังดูดนมอยู่เลย แม่นจ้ะ บูชาฟืนเอามา นี่จ้ะ เยอะอยู่นี่เลยจ้ะ ทำบุญด้วยนะคะน้องไออุ่น นี่เอาฟืนมาใส่ จุดไฟให้กับหลวงปู่เนาะค่ะเนาะ
มาบ่อย
ใช่ไหมมาบ่อย
รอบที่สี่
อ๋อรอบที่4แล้ว
ค่ะ รอบที่สองทำไม
โอ้รู้จักหลวงปู่สวงด้วย
รู้เพราะเขาก็มีของเขาอยู่นะ มีติดตัวตลอด
แฟนอ๋อแฟนอยู่เนาะ
ตั้งแต่เด็กแล้ว
อ๋อแสดงว่าเขาอยากไปแล้วพี่ ปล่อยเขาให้เขาไป
จำได้เขาจะไปทางนู้น
อ๋อจะไป องค์ใหญ่ เดี๋ยวแอดมินตามดีกว่าเนาะ
ได้ไหม
คะ อะไรคะลูก
มีบุษไหม
มีค่ะนู่นน่ะองค์ใหญ่เลยลูกป่ะ ป่ะ เอาไปพร้อมยายเลยเนาะ เดี๋ยวยายมณีพาไปด้วยนะคะ
ยาย
จ้า
มีไปเย
จ้า หนูไปไหว้เหรอคะ มีไหมยายพนาวา FC น้องถาม นะคะ รู้จักหลวงปู่สวงด้วยนะคะ อ่ะตามไปเลยนะคะน้องไออุ่น อ่ะลูกปานนั่นไหนหลวงปู่องค์ใหญ่เห็นไหม
ไปกราบหลวงปู่ก่อนไป
ไป มาสี่รอบสี่ครั้งแล้วนะคะ แขวนคอตลอดเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ
หลวงปู่
เขาไม่เคยเป็นไข้เป็นอะไรเลยนะ
บ่โอ้โห
ใช่ฉีดวัคซีนอะไรเขาก็ไม่เคยไข้
บ่
ถอดรองเท้าลูก
นี่แหละค่ะหลวงปู่องค์ใหญ่นะคะ ถือต้นกล้า
นั่งลง กราบก่อนลูกกราบก่อน กราบก่อน
ตามภาษาเขา เขาเป็นเด็ก ไม่อยู่นิ่งนะคะ FC นั่นแหละอยากรู้อยากเห็น
ไหว้ยังลูกไหว้หลวงปู่ยังคะ ไหว้ก่อนเลย คุณกราบหลวงปู่ก่อน
กี้เขาพูดว่าออกมาเองใช่ไหมคะเมื่อกี้นะ
จ้ะ
ไม่ได้ถามเขาเลยบ่
ไม่ได้ถาม
โอ
ตอ้นนั้นล้มนะลูก
เขาบอกว่าอะไรนะ
พูดว่า79อะไรเงี้ย
79 97เนี่ยเนาะ
จ้ะ
ใช่ไหมลูก
ดูผมดิผมหลุดแล้ว
79 97นะลูกเนาะบอกแค่นี้นะมันต้องถามซ้ำซากนะคะ FC เนี่ย ตัวเล็กๆ ซนกำลังซนนะคะดู
สนมาก
ซน
สนมาก
อยากรู้อยากเห็นด้วยนะคะ ตามภาษานะคะตามภาษาเด็กน้อยนะคะ2 ขวบแล้วมั้งคะ
ประมาณ2 ขวบ 5 เดือนนี่แหละ
2 ขวบ 5 เดือนนะคะ
มาใส่เท้ามาลูกมากราบหลวงปู่ยัง
กราบหรือยังลูกไหนดูหน่อยไหนดูหน่อยลูก ไหนดูหน่อยสิ
ไหนหันหน้ามาสิ
หันหน้ามาหน่อยลูกนะหลวงปู่อยู่ตรงคอด้วย ไหนหลวงปู่อยู่ตรงคอลูกไหนเห็นไหม เขาก็เงย
ไหนปู่สวงของอุ่นปู่สวงของอุ่นอยู่ไหน
นู่นน่ะนู่นน่ะ ไหนลูกไหนไหนไหน เอา
<laughs> ตรงคอก็มี
ตรงคอก็มี
ของอุ่นนะลูกของอุ่นนะคะ
ของอุ่นนะลูกของอุ่นนะของหนูอ่ะลูก ไหนดูชัดๆลูกชัดๆ
<laughs> ของเขา
ของเขา
ใช่
ใส่ตลอดเลย
ใส่ตลอด
อันนี้บูชามาบ่คะหรือยังไงคะ
อันนี้เอาไปทำ
เอาไปทำ
ใช่แล้วก็บูชาด้วยใจนี่แหละ ไม่ได้ปลุกเสกที่ไหน
อ๋อไม่ได้ปลุกเสกที่ไหน
แต่ว่าด้วยความศรัทธาเนาะเขาก็
จ้ะ
ไม่เคยไข้ไม่เคยอะไรนะฉีดวัคซีนอะไรก็ไม่ไข้แค่แบบว่าตัวรุมๆแค่นั้น แล้วก็ เจ็บไข้อะไรก็ไม่มี
ค่ะ เจ็บไข้เจ็บป่วยไม่มี
เออใช่ใช่
ส่วนมากแล้วเด็ก
แข็งแรงมากเลย
จะฉีดวัคซีนแล้วจะเป็นไข้เนาะ อันนี้ไม่เป็นเลย อืม
มาใส่ผมใหม่ก่อนแล้วผมน้องผมหลุด
อยากรู้อยากเห็นนะคะ FC
นั่นแหละใส่ให้ก่อนแล้วเอาใส่ผมแป๊บนึง
นี่ อ่า
ผมมันร้อนนะ
ไม่ยอมไม่ยอม
โอ้ยไม่เล่นประตูค่ะ
ไปลูกป่ะ ป่ะ
ไปหายาย
มากลับแล้ว มา79เด้อนะคะ ที่น้องบอกเมื่อกี้ตะโกนบอกอย่างดังนะ แอดมินอยู่นู่นนะคะ ได้ยินเสียงก็เลยเดินมานะคะ